เปิดตัวสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี ที่มีความเร็วในการชาร์จไฟที่น่าตื่นเต้น แต่เมื่อพูดถึงการเปิดตัวสมาร์ทโฟนใหม่ๆ ของ Samsung หลายคนอาจจะคิดถึงเรือธงซีรีส์ Galaxy S ที่มีสเปค และราคาที่สูงกว่าแต่ในกรณีนี้มันเป็นเรื่องอื่นอีก Samsung กำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงระดับกลางใหม่ ชื่อว่า Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี ซึ่งมีความเร็วในการชาร์จไฟที่สูงกว่าสมาร์ทโฟนเรือธง Galaxy S ยี่สิบหก และ S ยี่สิบหก ที่จะเปิดตัวในอนาคต นี่เป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการประสิทธิภาพ และความสะดวกในการใช้งานแต่เมื่อพูดถึงความเร็วในการชาร์จไฟมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการใช้งานรถไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี จะรองรับการชาร์จไฟเร็ว สี่สิบห้า ดับเบิลยู บน มาตรฐาน สิบ วี สี่ ห้า เอ และ สิบห้า วี สาม เอ ซึ่งสูงกว่าสมาร์ทโฟน เรือธง Galaxy S ยี่สิบหก ที่มีความเร็วในการชาร์จไฟสูงสุด ยี่สิบห้า ดับเบิลยู นี่คือข่าวดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความเร็วในการชาร์จไฟ และเพื่อให้มีความสะดวกในการใช้งานรถไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน แต่นี่ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้ Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางที่น่าสนใจ มันยังมีศักยภาพจากชิปเซ็ต Samsung Exynos หนึ่งหกแปดศูนย์ ซึ่งเป็นชิปเซ็ตที่พัฒนาต่อจาก Exynos หนึ่งห้าแปดศูนย์ ที่ช่วยยกระดับประสิทธิภาพของสมาร์ทโฟนระดับกลางของ Samsung ในปี สองพันยี่สิบสี่ Exynos หนึ่งหกแปดศูนย์ มีแกน ซี พี ยู ซี พี ยู จำนวน แปด คอที่มีความเร็วและประสิทธิภาพต่างๆ เพื่อประมวลผลภาระงานแตกต่างกันนับเป็นการปรับปรุงที่ดีขึ้น เมื่อเทียบกับ Exynos หนึ่งห้าแปดศูนย์ ที่มีแกน ซี พี ยู จำนวน หก คอ นอกจากนี้ Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี ยังมีฟีเจอร์ Galaxy เอ ไอ ที่ทำให้สมาร์ทโฟนนี้มีความน่าสนใจมากขึ้นแม้ว่าจะเป็นรุ่นเรือธงระดับกลางแต่มันมีราคาที่เริ่มต้นประมาณ ห้าร้อย เหรียญ ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาที่น่าตื่นเต้นเมื่อเทียบกับเรือธงซีรีส์ Galaxy S ยี่สิบหก ที่มีราคาเริ่มต้นประมาณ แปดร้อย เหรียญ ประมาณ สองหมื่นหกพัน บาท แต่ถึงกระนั้นอย่าลืมว่า Galaxy S ยี่สิบหก และ S ยี่สิบหก จะมีสเปคทั่วไปที่ทรงพลังมากกว่ารวมถึงแผงหน้าจอ ชิปเซ็ต กล้อง โครงสร้าง และฟีเจอร์ต่างๆ เช่นกัน ซึ่งทำให้มันเป็นสมาร์ทโฟนที่มีคุณภาพ และประสิทธิภาพสูงมากขึ้น สำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนระดับกลางที่มีความเร็วในการชาร์จไฟ และประสิทธิภาพที่ดีการเลือก Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี อาจเป็นตัวเลือกที่ดีและน่าสนใจถ้าคุณเป็นผู้ที่ต้องการความสะดวกในการใช้งานรถไฟฟ้า และประสิทธิภาพที่ดีในการใช้งานรถไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าคุณเป็นผู้ที่ต้องการสเปคที่ทรงพลังมากขึ้น และมีความสำคัญในการใช้งานรถไฟฟ้าในชีวิตประจำวันการเลือก Galaxy S ยี่สิบหก หรือ S ยี่สิบหก อาจเป็นตัวเลือกที่ดีมากขึ้น นี่เป็นความเห็นของเราแต่คุณคิดอย่างไรกับสมาร์ทโฟนใหม่ของ Samsung นี้ คุณคิดว่ามันจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณหรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับความเร็วในการชาร์จไฟของ Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี และคุณคิดว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานรถไฟฟ้าของคุณอย่างไร ชิ้นงานสมาร์ทโฟนนี้มีคุณสมบัติอะไรบ้างที่ทำให้คุณสนใจ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนระดับกลาง และเรือธง มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความเร็วในการชาร์จไฟ และประสิทธิภาพที่ดี มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีราคาที่เหมาะสมกับคอ คุณสมบัติของมัน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีฟีเจอร์ที่คุณต้องการ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสะดวกในการใช้งานรถไฟฟ้า มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสมดุลระหว่างราคาและคุณสมบัติ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสนุกสนาน และความสะดวกในการใช้งาน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความปลอดภัย และความปลอดภัยในการใช้งาน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการปรับปรุงและอัปเกรด ในอนาคต มีความคิดเห็น นออย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการใช้งานในชีวิตประจำวัน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการใช้งานในทางการและทางส่วนตัว มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการใช้งานในทุกสถานการณ์ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการใช้งานในการเดินทาง มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการใช้งานในการเตรียมสอบ มีความคิดเอ เห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการใช้งานในการเล่นเกม มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการใช้งานในการทำงาน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการใช้งานในการเตรียมงาน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการใช้งานในการเตรียมงานทางการ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการใช้งานในการเตรียมงานทางส่วนตัว มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการใช้งานในการเตรียมงานทางการและทัก หางส่วนตัว มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการใช้งานใน